ยินดีต้อนรับสู่ MotorTrends แหล่งรวมยานพาหนะทุกประเภทที่คุณไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์พลเรือนสุดโหด หรือยานเกราะล้ำยุคทางการทหาร ถ้ามันมีล้อมีเสียงคำราม หรือวิ่งตะลุยเส้นทางโหดๆคุณจะเจอที่นี่วันนี้เราจะพาคุณไปชมยานเกราะที่ไม่ได้แค่ขนส่งทหาร แต่มันคือนิยามขององค์การครองสนามรบ ขอแนะนำ BTR3E1 รุ่นปี 2026 BTR3E1 ไม่ใช่ยานเกราะลำเลียงพลธรรมดา แต่มันคือการพัฒนาขั้นสูงล่าสุดจาก BTR3 ที่ออกแบบโดยสำนักออกแบบคาคิฟโมโรโซวีของยูเครนและในปี 2026 มันกลับมาอีกครั้งแข็งแกร่งกว่าเดิมฉลาดขึ้นและพร้อมรบในทุกสภาพการ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ BTR3E1 รุ่นปี 2026 โดดเด่นเหนือ APC อื่น ๆ เริ่มจากความสามารถในการเคลื่อนที่ ตัวรถสร้างบนแชสซีแบบล้อ 8x8 ที่ช่วยเพิ่มความเร็วและความคล่องตัวบนภูมิประเทศหลากหลาย ตั้งแต่ทะเลทรายไปจนถึงเมืองรุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 450 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากสำหรับยานที่หนักกว่า 17 ตัน และด้วยระบบกันสะเทือนอิสระพร้อมระบบเติมลมยางอัตโนมัติ มันสามารถวิ่งบนทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดจุดเด่นที่แท้จริงของ BTR 3x10 ยกกำลัง 1 ปี 2026 คืออานุภาพในการโจมตีติดตั้งป้อมปืน BM-3M Shturm-M ซึ่งมีปืนใหญ่กลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร ปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และจรวดต่อต้านรถถังแบบยิงคู่ป้อมปืนนี้มีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ พร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อนและเลเซอร์วัดระยะ ทำให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ ทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในรถได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเน้นความปลอดภัยและประสิทธิภาพของลูกเรือ รองรับลูกเรือ 3 นายและทหารประจำการอีก 6 นายภายในเสริมเกราะพิเศษและแผ่นกันสะเก็ดระเบิด พร้อมระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีรวมถึงระบบดับเพลิงอัตโนมัติทำให้พร้อมรับทุกสถานการณ์ในสนามรบ ด้านเทคโนโลยีรุ่น 2026 มาพร้อมระบบสื่อสารและควบคุมสถานการณ์ขั้นสูง สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยบัญชาการผ่านเครือข่ายเข้ารหัส และยังสามารถติดตั้งโดรนสำหรับการลาดตระเวนล่วงหน้าได้อีกด้วย เรียกได้ว่านี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือศูนย์ปฏิบัติการเคลื่อนที่ ในเรื่องขององค์การบำรุงรักษา BTR 3x10 ยกกำลัง 1 ปี 2026 ถูกออกแบบมาให้มีชิ้นส่วนแบบแยกโมดูลทำให้การซ่อมแซมในสนามเป็นเรื่องง่ายและประหยัด ส่วนประกอบหลายอย่างยังสามารถใช้ร่วมกับรถในตระกูล BTR รุ่นอื่น ๆ ได้ซึ่งช่วยลดภาระด้านโลจิสติกส์ และอย่าลืมเรื่องความยืดหยุ่น BTR 3E1 ไม่ได้แค่ใช้ลำเลียงพลแต่มันสามารถดัดแปลงเป็นรถพยาบาล ศูนย์บัญชาการหรือแม้กระทั่งฐานยิงปืนครกได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างหลัก ความอเนกประสงค์แบบนี้คือสิ่งที่กองทัพยุคใหม่ต้องการ จากข้อมูลภาคสนามหน่วยงานทหารที่ได้ทดลองใช้งานต่างรายงานผลในเชิงบวก ทั้งความน่าเชื่อถือการควบคุมที่ง่าย และการสนับสนุนเพลิงที่เหนือชั้น มันไม่ใช่แค่ยานยนต์แต่มันคือกำลังเสริมที่เปลี่ยนเกมได้ แม้ว่าผู้ใช้งานหลักจะยังคงอยู่ในยุโรปตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่การอัปเกรดในปี 2026 ก็เริ่มได้รับความสนใจจากทั่วโลก ในยุคที่โลกมีความไม่แน่นอนมากขึ้น ยานเกราะอย่าง BTR-3E1 ไม่ใช่แค่ตัวเลือกแต่คือความจำเป็น สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหาร หรือแค่รักวิศวกรรมชั้นยอด BTR-3E1 รุ่นปี 2026 คือยานพาหนะที่คุณไม่ควรพลาด มันคืออนาคตของยานเกราะเบาในสนามรบ รวดเร็ว เชื่อมต่อและทรงพลัง ขอบคุณที่รับชม MotorTrends หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาล่าสุดจากเรา ถ้ามียานพาหนะที่คุณอยากให้เรานำเสนอ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป อย่าหยุดสงสัยและจงพร้อมรบเสมอ